ก็ ขอบคุณโค้ชครับที่ให้โอกาสได้สตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงครับ ส่วนตัวก็ต้อง กลับไปแก้ไขให้มันดีกว่าเดิมครับผมก็รู้สึกพอใจระดับหนึ่งครับผม ก็ ก็ก็ต้องปรับตัวเรื่อง เข้าใจเพื่อนร่วมทีมอีกนิดหนึ่งครับแล้วก็ เรื่องเข้าหาบอล เข้าหาบอลให้เร็วกว่านี้ครับ ก็ ในเกมที่จะเจอสิงคโปร์ผมมองว่าเป็นเกม ที่ยากอีกเกมหนึ่งครับแล้วก็ ของของทีม ก็พยายาม จะเก็บสามแต้มในในทุกทุกนัดที่ลงเล่นครับครับผม อ่ะ เล่นติดต่อกันก็ผมว่ามีผู้เล่นที่พร้อม support ทุกตำแหน่งอยู่แล้วครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นหน้าที่ของโค้ชที่มองว่าคนไหนพร้อมก็จะได้สตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงลงเล่นครับผม ก็ถ้าในส่วนตัวผมถ้าได้ได้มีโอกาสได้สตาร์สตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงผมก็พยายามทำให้เต็มที่ครับผมครับ ตั้งเป้า ก็มอง แมตช์ต่อแมตช์ครับ พยายามเก็บสามแต้มในทุกนัด ก็เพื่อเป้าหมายเข้ารอบเป็นที่หนึ่งครับผม ก็ ผมว่าการที่เป็นแชมป์มันง่ายครับแต่ว่าการที่รักษาแชมป์มันมันยากยากยากกว่าผมก็ นะถ้ามีโอกาสก็พยายาม บอกทุกคนว่าให้มุ่งมั่นดุดัน เล่นให้มัน smooth แล้วก็เพื่อเป้าหมายในการเข้าชิง ครับผม
ปีนี้พิเศษไทยรัฐเอาใจแฟนบอลทั่วประเทศ เพิ่ม สอง ช่องทางออนไลน์ เฉพาะคู่ทีมชาติไทย ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไทยรัฐทีวี YouTube ไทยรัฐทีวี Original เว็บไซต์ ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ทีวี สแลช ไลฟ์ และแอป My ไทยรัฐ ส่วนคู่อื่นที่ไม่ใช่ทีมชาติไทยลงทำการแข่งขัน รับชมได้ทางเว็บไซต์ไทยรัฐสปอร์ต Facebook และ YouTube ไทยรัฐสปอร์ต
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ